ครับ สวยครับ
ถอดเสื้อคลุมออก ถ้าไม่ถอดเนี่ยก็ไม่ต้องถ่าย
ยิ้มหน่อยนะครับ
เทนวันนี้เนี่ยนะชมไปทำงานมานะได้เงินอีกตั้ง5,000แน่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่าผ่อนรถอ่ะก็ครบพอดี เฮ้ย เทน เงินเก็บชมหายไปไหนอ่ะ
Yes ในที่สุดเนี่ยก็สมัครคลาสถ่ายรูปของอาจารย์ทีมสำเร็จแค่100,000เองโคตรคุ้มเลย
เทนเนี่ยบอกนะว่าเทนเอาเงินเก็บชมไปสมัครค่าคอร์สเรียนนั้นหมดแล้วอะ โหถ้าเทนเอาเงินเก็บชมไปหมดแบบนี้แล้วเราจะนอนไหนกันน่ะให้ไปนอนใต้สะพานลอยหรอ
ชมก็รู้นี่ว่าคลาสเรียนนี้มันสำคัญกับเทนมากอะถ้าเกิดว่าเทนถ่ายรูปสวยและอาจารย์ทินถูกใจเนี่ย อนาคตของเทนเนี่ยต้องสดใสแน่เลย ทีนี้เนี่ยชมไม่ต้องทำงานแล้วนะเพราะว่าเทนจะเลี้ยงชมเอง
ก็ได้ชมมาเชื่อใจเทนนะ
น่ารักที่สุดเลย
เออ สวัสดีค่ะพี่ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีถ่ายแบบ เซ็กซี่อะค่ะเรียกชมอีกได้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วเหรอเนี่ย
ดีครับ สวยครับ
ผู้หญิงสมัยเนี้ยยอมแต่งตัวขนาดนี้เพื่อแลกกับเงินเลยเหรอ เห็นแล้วรับไม่ได้อะ
มาต่อกันดีกว่านะครับ โอเค มองกล้องนะ 1 2 3ดีครับ ดี หันข้างหน่อย เยี่ยม โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าหน่อยนะครับ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณ
คนไข้เนี่ยใช้ร่างกายหนักเกินไปนะครับ ต้องพักผ่อนให้เยอะๆ ยังไงเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยหมอให้แอดมิทที่โรงพยาบาลสักคืนหนึ่งนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
คุณจะไปไหนอะชมพู่
ชมไม่อยากแอดมิดอะค่ะมันแพงเกินไปแล้วอีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันเกิดเทนด้วยอะคือ ชมไม่อยากให้เทนเขารออะขอตัวก่อนนะคะ Happy Birthday นะเทน ชมมีของขวัญมาให้เทนด้วยนะ แท้แด นี่ไงเทนกำลังอยากได้มือถือเครื่องใหม่อยู่ใช่ไหม มาเป่าเค้กกันดีกว่า Happy birthday to you เย้
ขอบใจนะชม
ไหนดูสิ สีสวยไหม ไหนไหนเทนก็ได้มือถือเครื่องใหม่แล้วอะงั้น เราไปถ่ายรูปเล่นข้างนอกกันดีไหม
ได้ดิ
นี่เทนไม่ถ่ายบ้างหรอถ่ายในชมอะ
ก็มือถือที่ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ก็ต้องมีแต่รูปคนสวยๆอยู่ข้างในดิ และอีกอย่างเนี่ยเทนก็เพิ่งไปเรียนถ่ายรูปมาด้วย ก็เลยอยากถ่ายชมเยอะ
ไหนดูสิสวยไหม อุ๊ย อุ๊ยชอบรูปนี้อ่ะอุ๊ยรูปนี้ก็สวยอุ๊ยเทนถ่ายรูปสวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันเกิดวันนี้ชมขอให้เทนมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นผู้ชายที่โชคดีตลอดไปเลยนะ
แค่มีชมอยู่กับเทนเนี่ยเทนก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
น่ารัก ดูอีกดูอีกไม่รู้นี่ เทน เห็นเงินเก็บชมไหมอะ
เทนให้เพื่อนยืมไปแล้วอ่ะพอดีว่าเพื่อนใช้ไปดาวน์รถอ่ะ
อะไรนะ เทนเอาเงินให้เพื่อนยืมเหรอ เฮ้ยเทนครั้งก่อนที่เทนเอาเงินชมไปลงคอร์สสมัครเรียนอะไรนั่นน่ะชมยังพอเข้าใจได้นะแต่ครั้งเนี้ยเทนเอาเงินไปให้เพื่อนยืมเหรอนี่ เทนเคยคิดถึงหัวอกชมบ้างปะ เทนรู้อะไรไหม ชมต้องเสียสละเพื่ออนาคตมากแค่ไหนอะ ชมต้องยอมนุ่งน้อยห่มน้อยเพื่อแลกกับเงินที่สร้างอนาคตให้พวกเราเลยนะ
นี่ชมจะอะไรนักหนาวะก็ชมเลือกเองไม่ใช่เหรอแล้วอีกอย่างไอ้งานพวกนั้นเนี่ย ชมรู้ไหมว่าเพื่อนเห็นมันนินทาชมว่ายังไง ไม่พอใจก็เลิกกันไป
ได้ เลิกกันเลย โหแม่คะ หนูบอกแล้วไงว่าหนูกับเทนอะเราสองคนจะสร้างอนาคตไปด้วยกันค่ะ
จะบ้าหรือเปล่า ไอ้เทนมันโตขนาดนี้แล้ว ยังไม่มีการมีงานทำเลย หวังจะให้ชมหาเลี้ยงไปตลอดเลยหรือไง แม่ว่าแกเลิกกับมันไปเลยดีกว่า
โหแม่
อย่าให้ชมลำบากกับคนอย่างแกเลยได้ไหม ถือว่าฉันขอร้องละ
เทน สุขสันต์วันเกิดอีกรอบนะ เทนบอกว่าเทนอยู่กับชมแล้วเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอะชมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ งั้น ชมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอะ เทนรีบมาขอชมแต่งงานนะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นคนรับผิดชอบโปรเจกต์ที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ
เทน ชมรู้นะ ที่เทนบอกเลิกชมไปอ่ะ เพราะเทนไม่อยากให้ชมลำบากไปกับเทนใช่ไหม แล้วไอ้เรื่องเงินที่เทนบอกว่าให้เพื่อนยืมอ่ะ จริงๆแล้วเทนโกหก เพราะว่าเงินนั่นน่ะ เทนแอบเอามาใส่ในกระเป๋าชมใช่ไหมล่ะ ยังไงชมก็ดีใจด้วยนะ ที่วันเนี้ย เทนได้เดินตามความฝัน ได้เป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงได้สักทีอ่ะ
แล้วเรื่องที่เทนขอชมไว้ล่ะ
งั้น ชมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ เทนรีบมาขอชมแต่งงานนะ
ตอนนี้เทนก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วอะ และเทนก็พร้อมที่จะขอชมแต่งงานนะ
ที่รัก เราไปกันดีกว่า
ส่วนชมตอนเนี้ย ก็เดินตามความฝันของชมได้สำเร็จเหมือนกันนะ
เจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ
แต่ว่าคนคนนั้นอะ ไม่ใช่เทน
แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว คนที่ใจหล่นหา
เทน
ยมันไม่มีเรี่ยวแรง
คนเราจะอยู่ด้วยกันได้อะมันไม่ใช่แค่ฐานะเงินทองหรอกนะ
ที่มันใกล้
แต่มันอยู่ที่ความแน่วแน่ของหัวใจมากกว่า
เพราะคนที่ปลูกเอาไว้มาทิ้ง เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง